สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวเซียนพระมาขอโชคไอ้ไข่สามนครไม่ผิดหวังเลขเด็ดงวด1 กันยา 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมแม้จะเหลือเวลาอีก1 อาทิตย์ก่อน ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่บรรดานักเสี่ยงโชคและสาธุชนยังเดินทางกันเป็นที่วัดอย่างต่อเนื่องแต่ไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนที่จะเกิดโควิด -19 โดยเฉพาะในจุดของไอ้ไข่สามนครที่ให้โชคให้ลาภมาแล้วหลายครั้งโดยมีเสียงประทัดดังอย่างไม่ขาดสายทำให้ไม่เงียบเหงา นายบาสอายุ 27 ปีอาชีพขายพระเครื่องและยังเป็นเซียนพระเผยว่าวันนี้มาขอพรขอโชคลาภพร้อมครอบครัวโดยได้นำประทัดมาจุดให้ไอ้ไข่สามนครจำนวน 30,000 นัด เพื่อเป็นการบนบานศาลกล่าวว่า ล่วงหน้าเพราะได้ยินชื่อว่าหากใครมาขอแล้วจะประสบผลสำเร็จ ตามที่บอกกล่าวตั้งแต่เกิดโควิดธุรกิจพระเครื่องแย่ต้องขายของเก่าแบบเลหลังส่วนพระเครื่องที่เคยเปิดจำหน่ายหมุนเวียนแต่กลับไม่มีคนเพราะถูกสั่งปิดมาหลายครั้งตอนนี้เงินสะสมเริ่มหมดลงเลยหันมาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามวัดดังพร้อมขอให้โควิดหายโดยเร็ว ทั้งนี้ได้โชว์หางประทัดที่จุดให้ดูคือหมายเลข 650 และ 47 รวมทั้งยังพาไปดูธูปมงคลที่จุดบริเวณกระถางด้านหน้าไอ้ไข่สามนครคือเลข 373 พร้อมกล่าวว่าถ้าได้โชคสำเร็จจะกลับมาถวายจุดประทัด 100,000 นัดพร้อมน้ำแดง 50 โหลก่อนที่จะเดินทางไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงแล้วเดินทางกลับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ